รอก่อน นี่รอก่อน
เฮ้ยขอกินข้างบนก่อนดิอยากกินตรงที่มีกะทิอ่ะ อยากกินด้วย อืม อร่อยอะ ให้มันลองกินดูนิดนึงก่อน อยู่มันไม่กิน เฮ้ยมันจะแย่งกันแบ่งเป็นชิ้น
อย่าแย่งกันนะหยุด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 รอก่อนรอก่อน
โยนเลย โอ้ยหิว ตัวขาวยังไม่ได้กินเลยเห็นไหมเนี่ย สงสารจัง หิวจังแต่ละตัว
ถ่ายมันดิ
โอ้ยแต่ข้าวหลามพี่เจก็กินหมด
ขยะ ขยะอยู่หมดแล้ว
อีกสองตัว
ดู
โอ้ยยังไม่ได้กินอะไรเลยมั้งเนี่ย
นู่นตัวนั้นผอมมากเลย เดี๋ยวตอนเย็นมานะ เฮ้ยผอมมากเลยอะ